สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการคูณและการหาเศษส่วนนะครับ เป็นความรู้พื้นฐานระดับชั้น มัธยมศึกษา และประถมศึกษานะครับสำหรับนักเรียนคนไหนที่ยังไม่เข้าใจเรื่องการคูณและการหาเศษส่วน ครูจะมานำเสนอให้นักเรียนได้ลองทบทวนนะครับ ขอเป็นตัวอย่างเลยครับ อย่างข้อ 1 เศษ4ส่วน5คูณเศษ3ส่วน7ข้อ 2 เศษ9ส่วน14คูณเศษ7ส่วน13นะครับ เราจะมาเริ่มขั้นตอนสิ่งที่โจทย์ต้องการ ก็คือหาผลคูณเศษส่วน สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็มี 2 ข้อนะครับ หลักการคิด เราใช้หลักการคูณเศษส่วน a ส่วน b คูณ c ส่วน d เท่ากับ a คูณ c ส่วน b คูณ d ก็คือถ้าจำง่ายๆคือบนคูณบนล่างคูณล่างนะครับเพราะถ้าเกิดให้เป็นตัวแปรมาอย่าลืมว่าตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์นั่นเองนะครับห้ามเป็นศูนย์ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ต่อไปก็หาผลคูณ แล้วผลคูณที่ได้ถ้าเราสามารถทำเศษส่วนเนี่ยกลับได้ก็ให้ทำให้เรียบร้อยนะครับ ข้อที่ 1 เศษ4ส่วน5คูณเศษ3ส่วน7ก็เท่ากับ4คูณ3ส่วน5คูณ7นะฮะบนคูณบนล่างคูณล่าง4คูณ3ได้12 5คูณ7ได้35ให้ได้สังเกตว่าอันนี้ ไม่สามารถทอนกันได้เลยครับ4กับ7ก็ไม่ได้4กับ5ก็ไม่ได้3กับ5ก็ไม่ได้3กับ7ไม่ได้นั่นก็คือคูณผลลัพธ์ออกมาเลยคำตอบที่ได้คือ เศษ12ส่วน35เวลาตอบจริงขอให้ตอบเศษส่วนอย่างนี้นะครับอันนี้ครูเขียนเพื่อความสะดวกในการพิมพ์เฉยๆ ข้อที่ 2 เศษ9ส่วน14คูณเศษ7ส่วน13ก็เท่ากับบนคูณบน9คูณ7ล่างคูณล่างคูณ14คูณ13ครับ ต่อไป นักเรียนอย่าเพิ่งตอบนักเรียนถ้าทอนได้ทอนลด ตัวเลขตัวจำนวนน้อยลงครับ9กับ3ไม่ได้9กับ14ไม่ได้นะแต่7กับ14ได้เพราะฉะนั้นการทอนเศษส่วนต้องตัวเศษกับตัวส่วนนะครับให้ระวังนะครับมี7กับ14ก็7 7 1 2 4แล้วก็7มาหาร7ตัวเศษแล้ว7หาร14ตัวส่วน ก็จะเหลือเป็น9คูณ1แล้ว7หาร7ได้1 9คูณ1ได้9อันนี้7หารเหลือ1 2คูณ1ได้2ก็ได้2แล้วก็คูณ13นะครับผลลัพธ์ที่ได้คือ9ส่วน26ก็เป็นเศษส่วนต่ำแล้วนักเรียนก็ทำคำตอบได้เลย โอเคครับคิดว่าคงมีปัญหาอะไร ต่อไปข้อที่3และ4ชี้โจทย์ต้องการ ก็หาผลคูณเศษส่วน โจทย์ให้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามีข้อ4พิเศษนิดนึงให้จำนวนคละมานะครับ หลักการคูณหลักการคิดครับหลักการเดียวกันเหมือนเดิม หาผลคูณแล้วก็ทำถ้ามีคำตอบที่สามารถทำให้เศษส่วนต่ำได้ให้ทำ กรณี ถ้าคำตอบเป็นจำนวนเป็นเศษเกินให้นักเรียนแปลงเป็นจำนวนคละนะครับแต่ในที่นี้ข้อโจทย์ข้อ4ให้มาให้จำนวนคละมานักเรียนต้องแปลงเป็นเศษเกินก่อนเพื่อใช้ในการคำนวณให้ระวังนิดหนึ่งครับตรงนี้นะ เราจะมาเริ่มขั้นตอนในการ จะเริ่ม ข้อ3 8ส่วน10ก็วนเลยครับ8คูณ5คูณ3ส่วน10คูณ12คูณ6นะครับไม่น่างงนะครับ วนคูณวนวนล่าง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  เสร็จแล้วสังเกตไหมครับว่าก่อนที่จะคูณกันนักเรียนก็ลองมาดูก่อนว่าถ้าลดทอนได้ทอนนะครับ ครูจะมองเลขที่ง่ายก่อนนะ3กับ6จะง่ายนิดนึงนะ3กับ6ไม่ใช่ไม่ใช่3เราก็ ใช้3มาหารทั้งเศษและส่วน3 1 3 3 2 ได้2นะ ต่อไปก็5กับ10นะเราเลือกตัวที่ง่ายครับนักเรียนเราทำแล้วตัวที่ง่าย5กับ10 5 1 5 5 2 10ทันไหมครับอันนี้ตรงนี้ชัดที่ครูบอกตรงนี้ชัดนิดนึงนะ ต่อไป8กับ2หรือ8หรือ2กับ8ดีกว่าเอา2กับ8นะง่ายดี2กับ8ครูขอใช้สีใหม่2 1 2 2 4 8ต่อไป4กับ12ง่ายอีก4กับ12ง่ายอีก ก็4 1 4 4 3เราก็จะเหลืออะไรบ้างข้างบนก็คือ1คูณ1คูณ1ข้างล่าง1คูณ3คูณ2สุดท้ายคำตอบของเรานะครับดูกันนะเท่ากับ เศษ1ส่วน1 โอเคครับ นะตอนแรกก็8คูณ5คูณ3ส่วน10คูณ12คูณ6ครับ คราวนี้ก่อนที่จะคูณกันเราลดทอนก่อนครูก็เอาตัวที่ง่าย3กับ6นะเอาตัวเศษกับตัวส่วนก็3หาร3 1 3 3 2 6ครับต่อไปครูก็เอา5กับ10 5 1 5 5 2 10ต่อไปคูณ8กับ2นะครับก็2 1 2 2 4 8เสร็จแล้วก็4กับ12ก็4 1 4 4 3 12มันก็จะเหลือ1คูณ1คูณ1 1คูณ3คูณ2คำตอบก็คือ2โอเคครับ ข้อต่อไปข้อที่4ให้จำนวนคละตัวแรกมาจำนวนเต็ม2เศษ1 4เราแปลเป็นเศษเกินก่อนแล้วก็เอาตัวส่วนคูณ4 2เป็น8 8บวก1เป็น9ก็ได้9ส่วน4ตัวที่2เศษ4ส่วน16ตัวที่3 2คูณ3ได้6บวก1เป็น7ก็ได้7ส่วน2 ครับ โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะคูณกันทั้งหมด อันนี้ยังนะครับเราพอดีครูแปลงนะครับเราเขียน9คูณ4คูณ7ส่วน4คูณ16คูณ2ส่วนที่น้อยไปนะขอนิดนึงครับขอลบของเก่าก่อน เพื่อจะเรียนได้เห็นชัดเจนขึ้น ข้อนี้ครับ ก็เป็น9ส่วน4คูณ4ส่วน16คูณ3 2 6 1 7 7ส่วน2นะครับเท่ากับ ตอบกันนะครับเท่ากับ9คูณ4คูณ7ส่วน4คูณ16คูณ2นะครับบนคูณบนล่างคูณล่างนะครับ เสร็จแล้วก็มาทอน ใช้แม่4นะ4 1 4 1 9กับ16ได้ไหม9 1 9 9 18ไม่ได้9กับ2ไม่ได้2 4 8ไม่ได้7กับ16 7 7กับ2 14ไม่ได้7กับ2 2 3 6 6 4 8ไม่ได้แสดงว่าอันนี้ตัดไปแล้วครับนักเรียนก็คูณกันได้เลยครับ ก็เป็น9 9คูณ1คูณ7 16คูณ2 9คูณ7ได้63 16คูณ2ได้32ถูกไหมครับ คราวนี้คำตอบไม่ได้ทีนี้เป็นเศษเกินนักเรียนก็ต้องแปลงเป็นจำนวนคละซะนะครับ ก็เอา32ไปหาร6 63ก็ได้1เนาะ1ก็ได้เป็นจำนวนเต็ม1เศษ31ส่วน32ผ่านไหมครับก็32ไปหาร3 63เนาะได้1ถ้านักเรียนงงนักเรียนตั้งหารยาวก็ได้ครับ ก็จะมันเป็น1เศษ31ส่วน32นี่ โอเคครับคิดว่าคงเข้าใจนะครับ ข้อต่อไป จงหาผลคูณ เศษ3ส่วน8คูณ ลบ5ส่วน6ข้อ6ลบ6ส่วน4คูณลบ8ส่วน2นะครับ สิ่งที่โจทย์ต้องการ ให้หาผลคูณเศษส่วน สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็เหมือนเดิมข้อ5ข้อ6นะครับอันนี้ครูฝนไม่ยกนะครับหลักการคิด ก็ใช้หลักการคูณเหมือนเดิมครับแล้วก็หาผลคูณ คราวนี้ที่สำคัญคือเครื่องหมายสำคัญมาก เอาลบเลย ไม่งั้นเข้าใจ ขออภัยเสียเวลานิดหนึ่งนะครับ เครื่องหมายบวกคูณลบหรือลบคูณบวกจะได้ลบ ลบคูณลบได้บวกหรือพูดง่ายๆว่าเครื่องหมายต่างกันคูณกันจะได้ลบเครื่องหมายเหมือนกันคูณกันจะได้บวกนั่นเลยหลักการที่ไปใช้ในการคูณเศษส่วนนะครับ เดี๋ยวเราลองทำครับ3ส่วน8คูณลบ5ส่วน6ได้เท่าไหร่3ส่วน8คูณลบ5ส่วน6เท่าไหร่ครับ3ส่วน8ก็คือ3คูณลบ5นี่นะครับคูณ8คูณ6ครูขอแยกนี้แล้วกันนะครับ เป็น3คูณลบ5ส่วน8คูณ6อันนี้เราเห็นว่า3บวก6ทอนได้ถูกไหมครับก็ใช้ไม่3ทอน3 1 3 3 2 6นักเรียนอย่าไปทอน2กับ8อย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องเศษกับส่วนข้างบนเหลือ1คูณลบ5ก็ได้1คูณลบ5ได้ลบ5หรือ1คูณ5ได้5ก่อน แล้วเครื่องหมายครับ บวกคูณลบเป็นลบ8คูณ2ได้16คำตอบก็คือลบ5ส่วน16ทันครับเข้ามองใหม่คูณดูอีกทีนะครับ3 1 3 3 2 6ครับ อันนี้ลบ5กับ8ไม่ได้ลบ5กับ2ก็ทอนไม่ได้อันนี้เราคูณเราคิดคูณง่ายๆก่อน1คูณ5ได้5 8 2 16คราวนี้ตรวจทางเครื่องหมายบวกคูณลบได้ลบครับอันนี้ง่ายกว่าหลักการอันข้อที่5ก็ตอบลบ5ส่วน16โอเคครับ ต่อไปข้อ6ลบ6ส่วน4คูณลบ8ส่วน2ลบ6ส่วน4คูณลบ8ส่วน2ลบ6ส่วน4คูณลบ8ส่วน2นะครับก็เหมือนเดิมครับเท่ากับลบ6ส่วนเยอะนะคูณลบ8คูณลบ8ขอเปลี่ยนปากกาใหม่สีมันไม่ติดลบ6คูณลบ8ส่วน4คูณ2คราวนี้เพื่อความง่ายนักเรียนคูณเครื่องหมายก่อนลบคูณลบได้บวกถูกไหมครับนักเรียนลองเขียนใหม่6คูณ8ส่วน4คูณ2จะง่ายขึ้นหน่อยครับไม่ต้องลงเครื่องหมายลบคูณลบได้บวกเราเครื่องหมายคูณก่อน คราวนี้เราจะทอนครับเห็นไหมฮะ4กับ8 4 1 4 4 2 8 6กับ12นะ6 1 6 2 12เหลือ2 2นะครับก็ทอนต่อ2 1 2 2 1 2คำตอบก็คือ1ส่วน1มีค่าเท่ากับอันข้อนี้ลบ6ส่วน4คูณลบ8ส่วน2มีค่าเท่ากับ1นั่นเอง คิดว่าในคงเข้าใจนะครับคงไม่น่ามีปัญหาอะไร สำหรับวันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ